สวัสดีค่ะ student ชั่วโมงนี้เรากลับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ เราไปฝึกอ่านและฝึกพูด conversation กันก่อนเลยค่ะ
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for Coronavirus Disease 2019. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ conversation ของเรา ต่อไปเป็นการลับสมองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ลับสมองของเรามีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน Are you ready? Number 1 90 plus 54 90 plus 54. Number 2 67 minus 35 67 minus 35. Number 3 56 plus 56 56 plus 56. Number 4 18 times 6. 18 times 6. Number 5. ฉันมีเงิน 80 บาท น้องมีเงิน 36 บาท น้องมีเงินน้อยกว่าฉันกี่บาท Again. ฉันมีเงิน 80 บาท น้องมีเงิน 36 บาท น้องมีเงินน้อยกว่าฉันกี่บาท Number 5 ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้ว ให้นักเรียนไปเขียน answer ใน number 6 ค่ะ Are you finished? ต่อไปเราไปเฉลยคำตอบกันเลยค่ะ Number 1 answer is 144 144 ค่ะ Number 2 answer is 32 32 ค่ะ Number 3 answer is 112 112 ค่ะ Number 4 answer is 108 108 ค่ะ Number 5 ประโยคสัญลักษณ์หรือ MS ของเราก็คือ 80 ลบ 36 เท่ากับ box ค่ะ และ answer number 6 ก็คือ 44 บาทนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลับสมอง 6 ข้อ นักเรียนทำถูกหมดเลยใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันในวันนี้นะคะ เรามาทำการทบทวนเรื่องที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน และก็การเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ให้เราดูที่ตัวเศษนะคะ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นก็จะมากกว่าค่ะ ต่อไปการเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ก็เหมือนกันค่ะ ให้เราพิจารณาที่ตัวเศษค่ะ ถ้าเราเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ให้เราเขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่มีตัวเศษมากไปหาน้อยค่ะ หรือถ้าเราเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยไปหามากนั่นเองค่ะ ต่อไป topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน เราเรียนไปแล้วตัวส่วนเท่ากันวันนี้เรามาดูว่าตัวเศษเท่ากันเรามีหลักการอย่างไร ต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ไปที่หน้า 205 ค่ะ เปิดหรือยังเอ่ย เมื่อนักเรียนเปิดไปที่หน้า 205 แล้วนักเรียนจะเจอตัวอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ มีขวดโหล 3 ใบค่ะโดยแต่ละใบนั้นมีความจุ 1 ลิตร ซึ่งใบแรกเราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกันค่ะ ต่อไปค่ะใบที่ 2 ค่ะเราจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน และใบที่ 3 เราจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ใส่น้ำผลไม้ลงไปค่ะ ซึ่งในขวดโหลใบแรก เราจะใส่น้ำส้ม ลงไปครึ่งหนึ่งนั่นก็คือสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้คือเศษ1ส่วน2ลิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปในขวดโหลใบที่2ค่ะเราจะใส่น้ำฝรั่งค่ะ ใส่ลงไป1ส่วนค่ะ เราสามารถเขียนน้ำฝรั่งได้เป็นเศษ1ส่วน4ลิตรค่ะ และสุดท้ายเราใส่น้ำสับปะรดลงไปค่ะ1ส่วนเช่นเดียวกัน ดังนั้นขวดโหลใบสุดท้ายจะจุน้ำสับปะรดได้เศษ1ส่วน5ลิตรค่ะ ต่อไปเราจะไปทำการเปรียบเทียบกันค่ะ ต่อมาค่ะเราจะมาทำการเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างน้ำส้มเศษ1ส่วน2ลิตรกับน้ำฝรั่งเศษ1ส่วน4ลิตรค่ะ เมื่อเราพิจารณาระดับน้ำผลไม้ในขวดโหลทั้งสองใบแล้ว เราจะเห็นได้ว่า น้ำส้มปริมาตรเศษ1ส่วน2ลิตรจะมีปริมาตรมากกว่าน้ำฝรั่งเศษ1ส่วน4ลิตร หรือน้ำฝรั่งเศษ1ส่วน4ลิตรมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้มเศษ1ส่วน2ลิตร ซึ่งเราสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะนั่นก็คือ เศษ1ส่วน2มีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน4หรือเศษ1ส่วน4มีค่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาลองเปรียบเทียบระหว่างน้ำสับปะรดเศษ1ส่วน5ลิตรว่ามีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำส้มเศษ1ส่วน2ลิตรค่ะ อันดับแรกให้เราพิจารณาที่ปริมาตรน้ำในขวดโหลก่อนนะคะ เราจะพบว่าน้ำสับปะรดเศษ1ส่วน5ลิตรมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้มเศษ1ส่วน2ลิตรค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าเศษ1ส่วน5มีค่าน้อยกว่า เศษ1ส่วน2ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อค่ะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบระหว่างเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน6ค่ะ ซึ่งเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน6นั้น มีตัวเศษเท่ากันค่ะ ก็คือ2เท่ากัน ส่วนตัวส่วนนั้นมีค่าไม่เท่ากันก็คือ3กับ6ค่ะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบว่าเศษ2ส่วน3นั้นมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ2ส่วน6ค่ะ ก่อนอื่นเราไปพิจารณาที่เศษ2ส่วน3ค่ะ เศษ2ส่วน3หมายความว่าเราแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน และระบายสีไป2ส่วน และเศษ2ส่วน6หมายความว่าเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีด้วยกัน2ส่วน เสร็จแล้วเราเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ว่าเศษ2ส่วน3มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ2ส่วน6จากรูปเราจะเห็นได้ว่า เศษ2ส่วน3นั้นมากกว่าเศษ2ส่วน6ซึ่งเราสามารถเขียนแทนได้ด้วยเครื่องหมายมากกว่าค่ะ หรือ เศษ2ส่วน6น้อยกว่าเศษ2ส่วน3เราก็สามารถเขียนแทนได้ด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ต่อไปไปดูที่หน้า206ค่ะ นักเรียนจะเห็นกรอบด้านล่างก็คือ เราสามารถสรุปได้ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน ให้เราดูที่ตัวส่วนค่ะ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นจะน้อยกว่าค่ะ และให้นักเรียนหยิบปากกาไฮไลท์หรือดินสอสีขึ้นมาค่ะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้หรือไฮไลท์ประโยคนี้เลยค่ะก็คือ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วนถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นจะน้อยกว่าค่ะซึ่งตรงนี้แหละนักเรียนจะต้องนำไปพิจารณาเศษส่วนค่ะ เมื่อเราทราบแล้วว่า ถ้าเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันเราจะสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนนั้นได้อย่างไร เราก็มาลองพิจารณาเศษส่วน2ตัวนี้กันค่ะว่า เราสามารถเปรียบเทียบได้อย่างไร ระหว่างเศษ4ส่วน8กับเศษ4ส่วน5ค่ะ เนื่องจากเศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้มีตัวเศษเท่ากันก็คือ4ให้เราไปพิจารณาที่ตัวส่วนก็คือ8กับ5 8มีค่ามากกว่า5เราทราบแล้วว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน ให้เราดูที่ตัวส่วน หากตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นจะน้อยกว่า ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่า เศษ4ส่วน8น้อยกว่าเศษ4ส่วน5นั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบหลักการการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันแล้ว เราลองมาเปรียบเทียบเศษส่วนที่ teacher กำหนดให้กันค่ะว่าเราควรเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ ไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ เศษ4ส่วน9กับเศษ4ส่วน6ค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อนี้ควรเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า โดยพิจารณาจากตัวส่วนนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าถ้าตัวส่วนมากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อยกว่า ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าเศษ4ส่วน9กับเศษ4ส่วน6ตัวส่วนของมันคือ9กับ6 9มีค่ามากกว่า6ดังนั้นเศษ4ส่วน9จะมีค่าน้อยกว่าเศษ4ส่วน6ค่ะเราก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง ต่อไปข้อที่2ค่ะ เศษ3ส่วน7กับเศษ3ส่วน4ค่ะข้อนี้เราควรเติมเครื่องหมายอะไรดีเอ่ย ข้อนี้เติมเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะถูกต้อง very good ต่อไปข้อที่3ค่ะ เศษ2ส่วน12กับเศษ2ส่วน15ข้อนี้เติมเครื่องหมายอะไรดีคะ very good ค่ะข้อนี้เติมเครื่องหมายมากกว่าค่ะเพราะเศษ2ส่วน12ตัวส่วนของมันคือ12กับเศษ2ส่วน15ตัวส่วนของมันคือ15 12น้อยกว่า15เศษส่วนที่มีตัวส่วนน้อยกว่าจะมีค่ามากกว่าดังนั้นข้อนี้เติมเครื่องหมายมากกว่าค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะเศษ1ส่วน6กับเศษ1ส่วน7ค่ะ เติมเครื่องหมายอะไรดีเอ่ย ถูกต้องค่ะข้อนี้เติมเครื่องหมายมากกว่า เป็นยังไงบ้างคะการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะว่าวันนี้แบบฝึกหัดของเราเป็นอะไร แบบฝึกหัดของเราในวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่148ถึง149ค่ะแค่2หน้าเท่านั้นในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานของตนเองที่โน้ตส่งงานของตนเองด้วยนะคะ แล้ว teacher จะเข้าไปตรวจนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ